สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
พารีวิวบ้านพักครู เดินไปดูนึกว่าบ้านผีสิง มืดฝุ่นร้าง ชีวิตครูผู้น้อยมันน่าท้อแท้ สิ่งหนึ่งที่พอช่วยเรื่องค่าครองชีพสำหรับครูต่างถิ่นที่ต้องไปสอนต่างจังหวัดนั่นก็คือบ้านพักครู อย่างน้อยก็ช่วยให้ครูประหยัดเรื่องค่าเช่าที่พักได้ แต่ในบางครั้งบ้านที่จะให้ครูพักก็มีปัญหาที่เราต้องมาดูสภาพกันอีกทีว่าสะดวกจนอยู่ในระดับพักอาศัยได้หรือไม่ดังเช่นไวรัลนี้ที่เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งซึ่งเป็นครูใหม่เพิ่งบรรจุเข้าโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดศรีสะเกษพร้อมกับเพื่อนครูใหม่อีกสามคนพาเข้าไปรีวิวบ้านพักครูที่ว่างอยู่หนึ่งหลัง ทันทีที่เข้าไปดูในบ้านพบว่าบ้านดังกล่าวเป็นบ้านไม้ทั้งหลัง ข้างในมีพื้นที่กว้างขวางหลายห้อง แต่ค่อนข้างทรุดโทรมอย่างหนัก เมื่อขึ้นบันไดไปดูจะพบว่าบ้านหลังนี้แม้จะมีพื้นที่กว้างมีห้องอยู่หลายห้อง แต่บางห้องก็มืดสนิท ผนังและพื้นมีรอยไม้แยกออกจากกัน หากฝนตกลงมาบ้านอาจจะรับไม่ไหว น้ำรั่วกระจายแน่นอน ซึ่งสุดท้ายแล้วแม้จะพยายามมองในแง่ดีแค่ไหน ทุกคนก็ได้ข้อสรุปว่าบ้านพักหลังนี้ทุกอย่างดีหมด พวกเราตัดสินใจเช่าห้อง ในขณะเดียวกันก็มีคนเข้ามาแสดงความเป็นห่วงถึงสภาพของบ้าน ที่บ้านเก่าขนาดนี้รอบๆบ้านจะเก่าขนาดไหน และห่วงไปถึงความปลอดภัยของครูที่ต้องมาอยู่เอง และหากคุณครูเลือกที่จะอยู่ ก็คาดว่าอาจจะต้องควักเงินส่วนตัวมาซ่อมแซมบ้านหลวงแน่นอน อีกทั้งยังมีคนบอกว่าไม่ใช่เฉพาะบ้านพักครูที่เป็นแบบนี้ แต่บ้านพักข้าราชการจำนวนมากก็ทรุดโทรม ยกเว้นบางสายอาชีพเช่นทหารตำรวจที่จะได้อยู่แฟลตดีๆ ส่วนครูไทยก็ทนอยู่บ้านโทรมๆต่อไป
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก kapook ดอท คอม
ขอบคุณครับ